เริ่มมาแล้ว
ออกเป็นกอเป็นหมู่ครับนี่ งามเนาะสาวแนทเนาะ
เจอแหมแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีตอนค่ำครับ
ตอนแลงจ้ะ ขึ้นมาใหม่ <laughs> มาหาเห็ดอีก กลับเมืออาบน้ำเปลี่ยนผ้ากันเรียบร้อย ยังคิดฮอดป่าอยู่จ้ะ กลับมาใหม่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องคนมักเลาะป่า บ่าวเหนือพาลุยนะครับ ทางเพจทางยูทูบเน้อพี่น้อง
จ้า
วันนี้มาเลาะตอนค่ำตอนแลง อาจจะถึงค่ำเนาะ
อาจจะเงี่ยงเลยค่ะ ส่องเห็ดเลย <laughs> ไป เฮาไปลุ้นไปชมกัน เฮาไปลุ้น เอ้ย
<laughs>
เฮาไปลุ้นไปชมกันเนาะจ้าว่าสิได้หลายบ่หลาย สิหมานบ่
ครับ วันนี้จะหมานเห็ดหยังครับ มาค่ำมาแลงนี่เนาะ ไป ลุยเลยครับ มาครับ เห็ดระโงกครับ หมานๆ นะ
เข้ามาก็เจอเห็ดระโงกเลยจ้า นี่
โอ้ สองดอกแรกแหกหมานครับผม <laughs> หมานตอนแลงนี่เนาะ ฝนตกปรอยๆ อยู่ครับ
หมานๆ ตอนบ่ทันขึ้นมาฝนบ่ทันตกแล้วเนาะ แจ้งแดดออกล่ะ มาฮอดป่าฝนรินแล้วจ้ะนี่ ปอกมันเน่า สองดอกแรกแหกหมาน หมานหมานหมาน
อ้าวครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ ดอกงามๆ
ต่อด้วยเห็ดผึ้งไข่ เอาทุกเห็ดนะจ้า มื้อนี้ หมานแล้ว มีดอกเดียว
พี่น้อง ออกเป็นกอเลยครับ
เริ่มมาแล้ว
ออกเป็นกอเป็นหมู่ครับนี่ กำลังงามเนาะสาวแนทเนาะ
จ้า นี่ดอกกำลังพอคำเลยจ้ะนี่
ดอกน้อยๆ เอาไว้ให้ก่อน
มันเน่าแล้วนี่
เน่าแล้ว
จ้ะ สวยๆ เลย
ไป หมู่แล้วครับ
ดีนะคะ ฝนมาเนาะ ดอกมันหน่อย มื้ออื่นสิบานเปิงเกิงอะนี่ ขาอยากเน่า เห็ดผึ้งชนิดนี้หวานแซ่บเด้อจ้ะนี่ แกงอร่อย
ดอกงามๆ สองดอกครับ
<laughs> สองดอกงาม
ๆ มาใกล้ๆ กันนะเนาะ เฮียเนาะ ครับ ภูมิสุกี้นั่นแหละ นี่พี่น้อง กอแดงก็มาเนอะ
<laughs> กอแดงบอกไม่ยอมแพ้ ต้องออกเรื่อยๆ กะต่ามันสูงเนาะ ป่อง
เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งตังเชียงใหม่ขาสั้นเนาะ
<laughs> ยุง
แข้งเนาะ ตังเชียงใหม่เพิ่นฮ้องว่าแข้งครับ หมกน้อยครับ
มันแบบห่างๆ อยู่เนาะ
เห็ดดาน เห็ดดาน เห็ดดานพี่น้อง ดอกจัดเหมาะจัดงาม ตำพริกลำครับ แหมตุ้มครับ
มาออกหน่อยเนาะ ตุ้มจัดเหมาะ
เห็ดผึ้งแดงครับ
อันนี้ต้องจับค่อยๆ ค่ะ หัวเพิ่นสิหลุดเนาะ
เห็ดระโงกอยู่ตวยครับ <laughs> อยู่ด้วยกันนี่
ระโงกก็เจอ
เพิ่นหันจอกกันนะ แดง
อุ้ย ขาอ้วนดีแท้ ก้มมาคือ อันนี้นอนออก
นอนออกเลยเนาะ
ขาก็อยากเน่า เห็ดแซ่บๆ แมงมักเจาะขาเนาะ
ขาอ้วนๆ ครับ
เน่าหมดแล้วอะ
ได้
ขาอวบขาอ้วนใช่ไหมเนาะ เน่าอะ
สาวแนทเก็บเห็ดหยังน้อนะครับเนาะ เห็ดตาลแมงเจาะเอาไปเลยตอนนี้ แมงเจาะ เออ ได้อยู่เนาะ
จ้ะ
เพาะกันตะกี้อะ พอตำน้ำพริกอยู่เนอะเนาะ
ได้ละ ตำน้ำพริกหนึ่งละ
นี่เป็นตูมตอนนี้
หนึ่ง สอง ตูม สามตูม
พักตั้งหน้าหำเนาะ
ไปเรื่อยๆ จ้ะมื้อนี้ ขึ้นมาทั้งทีส่องเอาตัวให้มันคุ้มค่า ส่อง
นี่ครับ
โงกกำลังจะเริ่ม ก็เลยดอกน้อยอยู่เนาะ
หาไปเรื่อยๆ ครับ เริ่มมืดแล้วเนอะพี่น้อง เจอหำแล้วครับพี่น้อง
แมงก็รู้กินจ้ะนี่ บอกมันมาเอามีแต่แมงอะไรเห็นบ่ แมงกินมัน
โอ้ นี่บานแล้วครับนี่
เกือบ
โอ้
เกือบบานจ้ะ กำลังอันนี้
ฝนก็เริ่มตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาแล้วพี่น้อง ครับพี่น้อง สองไข่
ค่อยๆ เจอไปเนาะ
สาวแนทเริ่มบันเทิงแล้วเนอะ
ราตรีนี้ยังเงียบอยู่
หาเห็ดเมื่อคืนอาจจะมืดๆ เนอะพี่น้อง ไม่ใครส่อง เอามาหาเมื่อคืนก็บ่ได้เนาะ
บ่ทันเปิ้น
เปิ้นมาส่องมาแม่เจ้า เฮาอยู่ไกลเนาะ เดินทางมากว่ามันจะถึงครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง
นกยูงยังหนุ่มอยู่เด้อจ้ะนี่
ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เนาะ พี่น้อง นี่
เจออีกหนึ่งไข่
ไข่ใหญ่เนาะ เห็นเนาะ
จ้า
ไข่เดียวจ้ะ
เนาะ เบาใช่เนาะ ออกน้อยเนาะ มีไข่เดียวอะ
อาจจะมีเห็นอยู่สาวแนท หาไปเรื่อยๆ
กอแดงอีกตูมจ้ะ แดง สีงามสดใสจ้ะ งามจ้ะวะ ตูม ตูม ขึ้น โอ้ย นี่ไง แม่นเกือบล้ม ฮอยเขาเหยียบป่ะ บ่ได้แล้วจ้ะนี่
นี่ดอกงามอยู่ครับ
แดงก่อ ก่อแดง โอ้ย ตั้งมันนี่ก็บ่มีนะ สองดอก
นี่ครับ บานขาวอยู่ครับนี่ นานๆ เจอกันครับ
แดงสดใสเนาะจ้ะ งามงามเลย สวยเนาะจ้ะเนาะ สวยๆ เจอเป็นจุ่มแค่นั้นเนาะ งามๆ เลย ดอกกำลังแข็ง
แเก็บเห็ดกลางคืนต้องระวังนะสาวแนท
มง แมงก็อยากกินนำ
ผ่านแมง จะเก็บแมงป่อง ตะขาบ
เด้อ แดงกอเห็นเรื่อยๆ อยู่เนาะป่านี่
ดอกงามอยู่ครับ ลูกสามไข่ครับ
ออกไปทั่วที่เนาะ น้องโง่ปีนี้ นี่จะแมงเจาะอยู่ แมงกินหลาย
กลิ่นหอมๆ เนาะ ถ้าเป็นเห็ดระงากมันจะกลิ่นออกเหม็นๆ
แมงเจาะปลอดภัยหายห่วง <laughs> ได้หน่อยเนาะ ออกหน่อย ยังกำลังดอกหน่อย
เอ้ย เจอเห็ดผึ้งครับ สามดอกงามๆ พี่น้อง
อีหยังนี่ โอ้ ขามาทางนี้ โอ้ เห็ดผึ้งนี่ เห็ดผึ้งพวกนี้เรียกว่าเห็ดผึ้งอะไร
ขาเน่า
นอน
เออ มีแขนหน่อยเนาะ เอาพอแห้ง เอาหน่อยเดียว สอง สาม
เห็นบ่ แนทว่าแล้ว ขามันแสบเลยนี่ เห็ดมันเลยไป หนอนมัก ไอ้เสือมัน
มาทุกวันก็บานทุกวัน
<laughs> ขาเน่า ดอกมันได้อยู่แต่แข็ง
โอ้
เห็ดขมิ้น งามๆ จ้ะ กำลังออกใหม่
เหลืองเหมือนขมิ้นเนาะ ทางเพเปิ้นฮ้องว่าเห็ดขมิ้นครับ ระโงกจิ๋ว
เอาแมงเจาะ ขางามอยู่ ดอกอ่อนๆ จั่งซี้แซ่บอยู่ แต่ถ้าบานก็บ่เท่าใดเนาะ บ่แซ่บปานใด นี่จ้ะ สวยอยู่ สองดอกงามๆ สะออนเห็ดเผิ้งนี่แหม ขาเน่า ปาด จุ่มงามๆ แต่ขาเน่าเด้ ดอกน้อยอะ นี่
งามนะ
นี่จ้ะ สองตุ่ม งามๆ เลย ทางนี้เพิ่นบานค่ะ
บานงาม ขาวอยู่เนาะ
จ้ะ ดอกบานนี่แหละจ้ะแซ่บ มันนุ่ม ดอกตูมมันแข็งนะ บานมันกินแซ่บกว่า จ้ะ ดอกกำลังงาม พอดีคำเนาะจ้ะนี่ เอาใส่มากินบ่เห็ดเผิ้งนี่
เจอสองสามดอกครับ สองสามตุ้ม นี่
อ้วนๆ จังซี่แค่นี้เนาะ เป็นหยังก็ขาเน่า ปะติโท ขาเห็ดแหม
ขาอ้วนขนาด เนาะ ได้น้ำฝนเนาะ
ปาด นี่จ้ะ นี่ นี่ดิ
นี่ครับ
เดี๋ยวแม่บ่เห็นเนาะ เพิ่นดอกน้อย เจอแหมแล้ว โอ้ มื้อนี้เห็ดผึ้งงามค่ะ ค่ำนี่เนาะ มื้ออื่นนี่สิบานเปิงเคิง นี่จ้ะ
เกือบเต็มตาแล้ว เกือบเต็มตาแล้วครับ
มาทุกมื้อเนาะ กำลังเห็น มาแวะมาจอบเพิ่นทุกมื้อจ้ะ เห็ดอันนี้เนาะ ออกจนได้ ในที่สุดเราก็เจอ ได้เก็บซุปีซุปีแล้วจ้ะ หม่องนี้นี่
กำลังตูมงามๆ เนาะ
ดีตัวตัดสินใจมาส่องกันจ้ะนี่
เขาใช้ว่าแกงลำครับ เห็ดนี่นะ
ว่าซั่น ลำ บานมื้ออื่นจ้ะ ถ้าบ่มามื้อนี้กันนะ
อยู่ไหน อยู่ไหน เอ้า นี่ แถวนี้จัดการ
เอ้ย
โอ้ย ดอกใหญ่ครับ
นี่บ่เฒ่าเด้อจ้ะนี่
งามอยู่ งามอยู่
อร่อยคือเห็ดผึ้งเขาน่ะเนาะ ขาคือกันรสชาติ หัวเพิ่นยังอันนี้เนาะ แนมยากยาก
สีเหมือนใบไม้แห้งเนาะ
<laughs> เพราะมันบ่หงายท้องให้เห็นสีเหลืองเนาะ
ใบไม้ซ้ำโดนน้ำฝนครับเนาะ
สีเหมือนกันเลย เด้อจ้ะ เมืองตาเฮานะ เอามีแต่สีแบบ
สีแดงๆ ครับเนี่ย
ตัดขาให้มันแล้วหลอนๆ จ้ะ ไปฮอดเฮือนเฮาบ่ต้องได้ไปตัดอีกเลย
เปื้อนเนาะ เฮาไม่
มันตัดเปื้อนไป เฮาต้องได้ไปนั่งเล็มตัด เสียเวลาอีก เฮาตัดไปให้มันแล้วๆ เสียเวลาหม่องในป่า เทื่อเดียว ไปฮอดเฮือนเทลงล้างอย่างเดียวจ้ะ
ขาไว้อาจจะได้เป็นเชื้ออยู่เนาะ
ขามันก็ไว้เป็นเชื้อเป็นหยังมันต่อไปเนาะ พูนดอกหนึ่ง เออ อันนี้ไว้ก่อนเนาะ ใหญ่ก็ใหญ่ บ่ใหญ่ก็แล้ว ดอกมันน้อยเกิน
ดอกขนาดนี้หลายๆ ดอกเนาะ ดอกงามเลยครับเนี่ย
โอ้ ขาเน่า เรียบร้อย เทื่อเดียว ปะไว้ใกล้ๆ เนาะ โอ้ งามจังว่ามึง ตอนนี้แม่งกิน
นี่พี่น้อง สองสามตูมครับ โอ้ มีแฝด
แฝด นี่จ้ะ นี่ดอกอะไร แฝดงามงาม
ตูม
ไหน อ๋อ เนี่ย
นี่แล้วเนาะ
หมดแล้ว
เห็ดผึ้งไข่ครับพี่น้อง โอ้ย จัดเหมาะเนาะ ขาก็งาม ดอกก็งาม
ดอกสีขาวสิกินได้จ้ะ บ่ขมเลย ถ้ามันออกเป็นน้ำตาลหลาย
เป็นราเป็นนี่เนาะ
มันจะขม สาวเหนือจื่อล่ะ <laughs> จึงบ่เอาไป
งามอยู่
นุ่มหอม
สรุปผลงานครับ อุ้ย ตอนค่ำตอนคืน มื้อนี้นะครับ
<laughs> ตอนค่ำ เมื่อแลงถึงเมื่อคืน 2 ทุ่ม
ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าครับ
จาก 5 โมงเลิกงานจ้ะ จะมาเบิ่งเห็ดจังซี้เนาะ
ครับ ส่องเห็ด ไต่เห็ดเนาะ
จ้า
ก็ได้กะต่าอยู่ครับเนาะ
เต็มตาหน่อยอยู่จ้ะ มามื้อค่ำมื้อแลงก็ได้
ครับพี่น้องนี่ เห็ดผึ้ง ผึ้งแดงเนาะครับเนาะ เห็ดแดงกอก็มีครับ
รวมจ้ะ
เห็ดผึ้งไข่
เห็ดรวม
เห็ดรวมกับหลายชนิด
เห็ดผึ้ง เห็ดกอ เห็ดไข่ เห็ดหยัง เห็ดผึ้งรวมๆ หลายชนิดอยู่จ้ะ
กะเดิ็กแล้วเนาะ สำหรับบ่าวไซสาวแนทนะครับ ก็จะลาปี้ลาน้อง ปิ๊กบ้านปิ๊กจองก่อนเนาะ ไว้วันอื่น วันใดเฮาจะ
วันใหม่เฮามาหาใหม่
วันใหม่มาหาใหม่นะครับ อื่นถ้ายังใดก็จะขึ้นมาอยู่เนาะ
จ้า มื้ออื่นไปป่าเห็ดแดงกออีกเนาะ
ครับ
ไป วันนี้เฮาก็เมือก่อนเด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์เนอะ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ของช่องคนมักเลาะป่าบ่าวเหนือพาลุยนะครับ ฝากไว้ตวยนะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ใหม่ FC เก่านะครับ ที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปเนาะครับ ขอบคุณนักๆ ขอบคุณจัดหลาย
ไป กลับบ้านก่อนนะจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า
ไปปิ๊กละ
ไปกลับบ้าน โอ้ย หนักอยู่เด้อกะต่าหน่อยๆ